เสียเงินเน้นๆเลยวะ อ่า จริงๆก็รอแพ็คหนึ่งร้อยไอ้นั่นก็ได้แหละแต่เติมไปก่อนแล้วกันพอดีรีบเราจะซื้อ skin ด้วย อ่ามามามา อันนี้แหละ ปลดล็อกพลังขั้นสุดยอดละอืม มาละ มีดีดีดี unit ครบทุกตัวแบบนี้บอกเลยว่าโคตรดีโคตรหวานจับบอกเลย มาอัปเกรดให้เรียบร้อย ไอ้เงินไปแค่ โอ้เหลือหมื่นเดียวเซ็งเซ็งแต่ไม่เป็นไร เพื่อความโหดของเรา นี่ซื้อ skin เลย ด็อกเตอร์ชานเชสอ่ะ นี่เท่เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพอดีคลิปดองไว้นานไม่ได้ตัดเลยแล้วก็อีกนิดนึงผมก็ค่อยอัพเลยนะเออ จะเวลสิบเก้าแล้ว อ่าวันนี้ก็เออมาดูสินี่ของเล่นใหม่โอเคจัดทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปเริ่มเลยไม่เสียเวลา โอ้ Firefighter ซอมบี้ อืม ไปเลยเด็กเก็บมัน เก็บมันเลย อย่ารอดโอ้ย runner วิ่งมาโหชิวๆดีไง เล่นเลย สแปมรัวๆอะไรอย่างเงี้ยอืมพาราเดมิก็ก็เอาเราไม่ลงเลยแล้ว เดี๋ยวก็ชนะแล้วอืมเดี๋ยวคอยดู บอกเลยว่าชนะไม่ยากหรอก เนี่ยชนะละ โอ้อะไรปะ มาก็ ดูซิเออต้องกดจริงๆอ่ะโอ้ทีเดียวได้เลยวะโอเครอบนี้ไม่ได้ต้องเปิดเยอะแหละ ว่าเสียเวลาแล้วนี่ผมเปลี่ยนทีมแล้วเรียบร้อยนี่เลย น้ำม่วง <laughs> น้ำม่วงไม่ใช่ทีมเลือดผสมน้ำนะเป็นทีมน้ำม่วงซึ่งถามว่าประโยชน์มันคืออะไรสแปมไงล่ะไอ้น้องเออ ไป farmer เก็บมันเออโอเคไหวไหวไหว ไหวชิวดูเหมือนว่าเราจะโดนตีเออเดี๋ยวผมพูดเรื่อยเปื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บดาวทีหลังแล้วกัน อืม Necromancer อืม อ๋อแล้วก็หลังจากได้ทีมเลือดเนี่ยอ๋อ ของเล่นใหม่อันนี้ ดีจริงๆสแปมสนุกมาก ถามว่าเอ้ย Berserker ตั้งสิบสามวินะพี่ทำไงอ่ะ ความลับนะน้อง ลดเวลาเป็นวิแบบเบิ่มๆแล้วก็ไอ้นี่ ลบคอร์ดด้วยอย่าลืมเพราะว่าไอ้นี่มันจะช่วยเราได้เยอะเลยสแปมสนุกจริง ก็จะตามนั่นแหละนะฮะ โอเคประมาณนี้เลยต่อเลย พายุลมฝุ่นฟ้าคะนองเหรอโอ้ยชิวๆ แล้วก็ทีมเลือดเนี่ย อันเนี้ยดีดีจริงเพราะว่า ถึงการทำงานมันจะดูง่ายๆแต่ใช้แค่ขั้นสองมันก็โอเคเลยนะทีมเลือดแค่ติดคิวแล้วก็มีโอกาส drop เลือดอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มา combo ไม่ต้อง combo ดิก็คือเอามาเล่นเนี่ยมาใช้กับแนนซี่มาใช้กับอ่าพวกเล่นอีกทีมเนี่ย ดีมาก สแปมเป็นว่าเล่นเลยอะถ้าเล่นดีๆอะ แต่แนนซี่ผมยังไม่มี skin Redneck นะโอเค แต่ก็จะพูดยังไงดีอะทีมน้ำม่วงหรือทีมอะไรนี่แหละผมจะตั้งชื่อมันนะฮะ จำไว้ดีนะฮะผมจะตั้งว่ามุราซากิเอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเอามันหาว่ากูเบียวเกินอ่าอะไรดีวะ เอาเป็นน้ำม่วงเหมือนเดิมแหละแต่แค่เปลี่ยนเป็นเอ่อ อะไรวะเออเอาเป็นว่าเป็นน้ำองุ่นแล้วกันโอเค ก็ม่วงดีอ่ะ ไวน์องุ่นนะทีมน้ำไวน์องุ่นเออจบแค่นี้แหละ โอ้ยชนมาก็ไม่เป็นไรหรอกนี่เลย ถ้าถามว่าน้ำม่วงเนี่ยมันสียังไงอ่ะอ๋อมันก็จะเป็นเหมือนอ่าน้ำในทีมิตนะเออประมาณนั้นเลยอ่ะ เออเราดูมาว่าโอ้ ดูนี่สิเมดิก ปั๊มเกาะแล้วก็โดนเราตบ เออโอเค แล้วถามว่า หลังจากได้มาเนี่ยรู้สึกดีไหมดีมากเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ผมอยากทำนั่นก็คือสะสม unit ให้ครบหลังจากนี้ เหลือ skin ครับอือหือ แบบว่าเปลืองจริงนะ skin นะเปลืองแบงค์โอ้ รีละ โอเคเนี่ยผมพูดเพลินเนี่ยเนี่ยคลิปมันก็ไม่ค่อยมาโอเคเดี๋ยวรอน้ำมันรี กลับมาละโอเค ก็หลังจากให้พูดไปแล้วแหละ ก็เดี๋ยวคอนเทนต์นี้จบก็จะไปต่อ Metro แล้วเดี๋ยว อี พี เก้านั้นก็ปล่อยไว้งั้นแหละเดี๋ยวผมจะทำไม่ใช่ station เก้าปล่อยไว้งั้นแหละเดี๋ยวผมจะทำอ่าอันอื่นต่ออีกเอออันอื่นต่อเลยโอเคโอ้สล็อป เฮ้ยชิวอย่างเงี้ยอืมชิวก็ Metro เดี๋ยวผมจะสอนวิธีผ่านแล้วกันแล้วก็ตัวไหนที่จำเป็นต้องใช้อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกหมดเลยแต่ผมจะทำแยก อี พี เอานะเพราะว่า Metro เนี่ยก็โอ้อธิบายนานอยู่นะ แต่ก็น่าจะแป๊บเดียวแหละ ถ้าอยู่ในมือผมอะนะ แต่ไม่รู้มันจะขึ้น feed หรือเปล่าเพราะว่า โอ้ Heatwave ไม่รู้ว่ามันจะขึ้น feed หรือเปล่าก็ ไม่รู้สิ ก็ถ้าไม่ขึ้น feed ใครก็โทษอัลกอริทึมเอาแล้วกันนะ ของ YouTube หรือแอปต๊อกต่อยอ๋อถ้าพูดถึง TikTok TikTok เนี่ยอัลกอริทึมเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่เลยนะสำหรับผม มันไม่ยอมขึ้น feed ผมทีเดนะเฮด เออแต่ไม่เป็นไร อยู่กับ YouTube ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก YouTube ได้ยอดวิวเยอะกว่า เอ้าผ่านไปแล้วโอ้แป๊บเดียวนี่เราจะผ่านแล้วจะเคลียร์หมดแล้วเนี่ย ไปต่อเลยสามสิบแปด วิฟรีฮัก ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจะไม่ฆ่าใช่ไหมครับส่วนผมอ่ะ ต้องฆ่าไม่ฆ่าไม่ได้ต้องเก็บเป็นคอลเลกชันเท่านั้นครับ ไม่ได้เลยเนี่ยต้องเก็บคอลเลกชันเท่านั้นนายจะได้อยู่กับเราตลอดไป <laughs> ตายใจ <laughs> แล้วก็อาไปต่อเลย เออเดี๋ยวผมปิดจอก่อนฮะเดี๋ยวเปิดใหม่โอเค พอดีมันกดไม่ติดนะนะ โอเคต่อเลยต่อเลย ไปไปไป ลุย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 เอออย่างงั้นแหละ แล้วก็ถ้าคนดูอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็เดี๋ยวผมจะเปิดโพยไว้แล้วกันเพราะว่า กำลังเบื่อ ทำคอนเทนต์เดทเฮดอยู่พอดีว่า มันเยอะเกินไงเดี๋ยวดูกัน ถ้ามีใครอะไรสนใจอยู่ก็เสนอเพิ่มเติมนะไม่เอาไอ้พวก อาร์ วี Free Fire นะขี้เกียจเล่น เออโอเคประมาณนี้แหละไป คือผมอยากได้คอนเทนต์แบบเล่นใช่ๆชิวๆเดี๋ยวผมเปิดโพยเองแหละ โอเคนะ โหวตอะไรก็โหวตเลย อืมดูซิดูซิอ๋อ ดูเหมือนว่าครั้งนี้แทบจะไม่ต้องใช้ทีมเลือดเลยแฮะไปเล่นอีกตัวเดียวอยู่ โอเคดูซิดูซิอืมต้องกดเพิ่มอีกอะ ไม่เป็นไรทำได้ เปลี่ยนท่านอนแป๊บ โอ้ดูสิดูสิดูสิเก็บแป๊บ กดเลยโอ้ ต้องกดเพิ่มอ่ะโอเคหมดละโอเคกดต่อเลยเนี่ยอีกนิดเดียวก็ผ่านครบละ ไปลุย โอ้ ทำไมมันโลกแปลกนะ เออมาแล้วพัฟเฟอร์ซอมบี้ตัวใหม่ สกัดเลยไปสกัดเออ ไปไปไปเพราะว่ามือใหม่ตัวนี้น่าจะโคตรเป็นปัญหาเลยอ่ะเพราะว่าน่าจะชนทีเดียวตายเลยอ่ะ นี่ขนาดเล่นเน็กผมอื่นเนี่ยยังโดนครึ่งหลอดเลยนะไม่เป็นไร โอ้ ดูซีดูซี โอเค โอ้เหลืออีกนิดหน่อยนะไป Heat Wave หรือ Extreme ดีเดี๋ยวสองฐานสุดท้ายแล้วไป Heat Wave โอ้ Biker มึงคิดมึงมีเคต้องฟรีเออ นี่ไงพวกตบแม่ง <laughs> ตีเลยไป กระเทิบฐานเอ้ยกระเทิบ barricade มัน ลุมตีลุมตี เฮ้ยเอ้ยลุมตีลุมตีเออไปไปไปอีกไปอีกเออ จบละจบละ ในที่สุด ด่านสุดท้ายนะฮะโอ้ยบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้จะจบแล้วนะฮะแต่ถ้ามีเพิ่มก็มีต่ออ่ะ ว่าผมได้ข่าววงในว่าอาจจะเพิ่มด่านให้อีกหก location นะนะไม่ใช่ location หกอันเดียวนะอีกหก location แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมสะดุด spoil มาเดี๋ยวก็การเลยเอาเราดูเหมือนว่าเราจะปล่อยเลตเตอร์ไปนะเดี๋ยวผมก็ลืมภาคในส่วนตัวของเปลี่ยนทีมไม่เป็นไรเลตเตอร์เราเป่าหมดเลย อืม ป้าบอือหือ คุ้มจริงๆที่ใส่ Hunter ยิงแรงจัดเลย ผมระหว่าง Hunter กับ Military ผมแนะนำนะเล่น Hunter เหอะอย่างน้อยโอกาสสามสิบเปอร์หรือมี damage เพิ่มมามี damage เพิ่มมาจะดีกว่าโอเคนะฮะ แต่จะใส่ Military ก็ได้แล้วแต่ผมก็ไม่ได้ห้าม โอเคดูกันว่า จะจบแล้วนะฮะ จบแล้ว สำหรับการเคลียร์ mission ใหม่ทั้งหมดนี้ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่คอยตามดูมาถึงยอดวิว อี พี สอง มันจะพุ่งอยู่อันเดียวนะ แต่ไม่เป็นไร ก็ รับของนิดหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันใน คอนเทนต์โหมด Metro นะก็อย่าลืมรับกุญแจ นี่โหมด Metro อันนี้นะ เดี๋ยว ผมดูก่อน ซึ่งผมอาจจะทำช้ากว่าคนอื่นเพราะว่าผมไม่มี mechanic ทีม ช่างก่อสร้างนะ แต่ไม่เป็นไร ผมสามารถติด top board ได้โดยไม่ใช้พวกนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคอนเทนต์ Metro ฮะ